อ่ะ โอ้ ติดกันเป็นแถวครับ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ว้า เอา ไปครับ รถแรงก็ ยังไม่รอดครับ โอ้ เออ เอาละครับ งานยุ่งแล้วครับ โอ้เอายังไงเนาะนี่ โอ้โห ทำยังไง โอ้เดินชนครับ โอ้ โอ้ เยอะ มีแต่ดิน อ่า มันเป็นดินแบบว่า หนืดๆนะครับ โอ้ คุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เอา มาดูว่าเท่าแกใส่หกล้อกี่ตักนะครับ โอ้ใส่เยอะก็ไม่ได้นะครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็ม ว้า โอ้โหโอ้โห โอ้คุณไหม โอ้ อืม ลมก็แรงนะครับช่วงนี้ เออ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี มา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 นี่ก่อน อู้ โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอมจอดนะครับ โอ้ เอ๊ะจอดอยู่นู่น เถ้าแก่เล็กนะครับเถ้าแก่เล็กบ้านโคก ตอนนี้ก็ ทำงานอยู่บ้านโคกนะครับ อ่า นี่ก็เป็น งานแรกงานแรกของปีครับ จะเป็นงานแรกของปี เออ ไปขี่รถ ลงทุ่งนายังไงนั่น ให้แมคโครไปดึงบ่ อ่ะ ไป โอ้ นี่จะเป็นงานแรกของปี อ่าหกสี่นะครับเอ้ยหกสี่หกห้าหกห้าเนาะ เอ้ย หกห้าหรือหกสี่ห้าหกห้าเนาะหกห้านะครับเป็นงานแรก ของปีหกห้านะครับ โอ้ แดดก็ร้อนนะครับ ไป อู้ ตอนนี้เราอยู่กับเถ้าแก่เล็ก เถ้าแก่เล็กบ้านโคกครับ นี่ ก็มาดูงานนะครับมาดูงาน เออ เดี๋ยวจะให้สามหกศูนย์มาวิ่งเลยเด้อ เอา โอ้ ลมแรงครับ เมื่อกี้ก็เปิด เปิดทางใหม่อีกแล้วครับ ตอนนี้วิ่งค่อนข้างจะลำบากนะครับ ออกตัวไปแป๊บเดียวครับปิด นี่ก็เลยเปิดอ่าคันเทนาออก จนหมดแล้วครับ อ๋อ นี่เป็นทีมงาน อ่าที่ ไปอุบลนะครับนี่มาขับนี่ ก็มีชัยน้อยแล้วก็มีอาจารย์เจแล้วก็ อ่า เชียร์นุ่มนะครับ อ่ะเต็ม เอา รอบนี้จะเป็นชัยน้อยครับชัยน้อยครับหกล้อนะครับ โอ้อากาศร้อนครับ โอ้ แดดแรงครับพี่น้องเอ้ย ก็ เมื่อสองวัน จัดจัดหนักครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับ เออ วันนี้เป็น อ่า วันแรกนะครับวันแรกเป็นของปีหกสี่การทำงานนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ โอ้
อะไรอะไรผมเลยครับ
<laughs> เอ้ โอ้ สิโหลดบ่เนาะ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยบังฝุ่นขาดแล้วนั่น เออ โอ้ อะ โอ้ยเกมเกม อู้ เกม เกมอีกแล้วครับท่าน ไป โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเคทำไมขับแรงแท้ โอ้ฝุ่น อู้ เอา โอ้ วิ่งตามรอยสิบล้อครับ เกมครับ เรามาดู เจ้าคันแรงหน่อย ได้ข่าวว่ายกเครื่องไม้นะครับนี่ อ่ะ โอ้ อะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป อ่าขับรถไถ ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ โอ้